ครับสวัสดีนะครับผมทุกท่านที่รับชมช่อง ขุนดากเครื่องรางนะครับผมวันนี้ผมก็ มีพญางั่ง อีกหนึ่งองค์นะครับที่ผมเพิ่งได้มานะครับผม ของเพิ่งมาถึงนะครับก็มาทำคลิปให้ชมกันนะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์นิยมต้นๆในวงการนะครับผม เรียกว่า ไอ้งั่งอาถรรพ์เกศดาบสร้อยสังวาลนะครับผมนี่พิมพ์นี้ก็ สุดยอดนะครับ คนก็เล่นกัน หากันเป็นที่นิยมเช่นกันนะครับผมนี่ เด่นทั้งทางด้านป้องกันคุณไสย ป้องกันพวกสิ่งที่ไม่ดีนะครับผม ทั้งเสน่ห์เมตตานะครับมหาอำนาจนะครับผมเป็นพิมพ์พญางั่งนะครับ เนื้อหาความเก่านะครับผมนี่ของบ้านๆเลยนะครับผมผมเพิ่งผมได้มานะครับผมจากจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับผมเป็นของบ้านๆนะครับ คือเป็นของมรดกตกทอดจากบ้านเขานะครับ ดูความเก่าและความคลาสสิกนะครับเนื้อหาต่างๆนะครับนี่เป็น รอยสนิมคราบต่างๆนะครับผมนี่เป็นรอยที่เขาถักถักลวดนะครับถักลวด ของคนสมัยก่อนนะครับจะถักลวดแขนนะครับ นี่ครับนิ้วความละเอียดต่างๆสร้อยสังวาลมีสภาพผ่านการใช้งานมานะครับผมโดนสัมผัส โดยธรรมชาตินะครับหน้าตาก็ยังหลงเหลือนะร่องรอยต่างๆนะครับ นี่กันต่างๆก็จะ หลุดล่อนไปบ้างนะครับ ก็ หลายร้อยปีครับองค์นี้อยู่หลาย อยู่หลายชั่วอายุคนนะครับผ่านที่ตกทอดมาสู่ลูกหลานเขาซึ่งเขาไม่เล่นสายนี้เขาก็เอามาปล่อยนะครับ ดินก็เต็มนะครับสภาพโลหะคือบางมากนะครับฐานผมชอบตรงที่เขาหล่อบางจริงๆนะครับองค์นี้นะแล้วก็ สมบูรณ์ด้วยดินนะครับยังไม่โดนแทะโดนแคะออกนะครับผมแล้วก็ นี่ครับเป็นเนื้อสำริดนะยุคต้นๆนะครับผมสำริดคันลงหินนะครับ ความสวยงามต่างๆ มีทองผสมเยอะนะครับองค์นี้ ที่มาสักหน่อยนะครับ ที่มาก็ได้จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นของมรดกตกทอดเนาะ ตรงนี้ นี่ครับ อืม นี่ครับ มาชมเนื้อหากันนะครับ ความสวยงาม องค์นี้น่าจะ นี่ครับ นี่เกล็ดกระดีนะครับผมเกล็ดกระดีนะเกล็ดกระดีจริงๆนะแบบนี้ครับ โดนสัมผัสโดนเหงื่อโดน สัมผัสจากผิวหนังนะครับเกิดเกล็ดกระดีนะครับ บางบางเฉียบนะครับผม เขาใช้จนทะลุนะครับผม เป็นไงนี่ครับ เกล็ดกระดีด้านหลังนะครับ เป็นน้ำทองเยอะนะครับ เก่ามากตรงนี้ ดูความละเอียดต่างๆ สนิมที่เกิดขึ้นนะครับเป็นคราบ คราบเหงื่อคราบไคลนะครับผม ที่โดนสัมผัสนะครับ ท่านดูนะครับ ผมนี้ดูฐานดินนะครับผมที่โดนอัดแน่นด้วยดินนะครับดินที่มันเก่าๆนะครับผม แข็งเป็นหินนะครับ นี่ดูเลยได้เลยนะครับ ก็โดนโดนโดนหยอดเทียนไปนะครับเขาน่าจะเอาใช้เทียนปิดดินไว้นะครับ แต่เทียนนี่ก็แข็งเป็นหินนะแข็งมากนะครับไม่ใช่เทียนเพิ่งเพิ่งหยดนะครับผม นี่ครับความบางของโลหะ ของฐานนะครับเราสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับผม นี่ครับ สวยงามจริงๆนะครับองค์นี้นะผมก็ เช่ามาแพงพอสมควรนะครับองค์นี้แล้วก็มีครูบาอาจารย์ท่านแบ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับความสวยงามต่างๆนะครับ นี่ครับเกตโค้งนะครับผมเอียงไปด้าน หน้าเนี่ยครับถ้าดูอย่างนี้ก็น่าจะเป็นเอียงด้านขวานะครับ ถ้าพลิกมาด้านนี้ก็เอียง นะครับเอียงซ้ายครับ สวยงามครับองค์นี้ เอาไว้ทำคลิปไว้ดูนะครับผมเป็น ในแนวทางศึกษาเล่นเนื้อหาที่มันแท้เก่าจริงนะครับผม ก็ระวังครับใครเล่นทุกวันนี้นะครับผมนี่ ใครที่ชอบเล่นสายนี้นะครับให้ระวังกันหน่อยนะครับของที่ทำเลียนแบบมีเยอะนะครับผม อย่างผมก็นานๆได้มาทีนะครับองค์นี้ก็มีอีกองค์หนึ่งนะครับที่ผมไปตามซื้อเข้ามานะครับก็ ราคาหมื่นกลางๆนะครับที่ผมได้มานะ อีกองค์หนึ่งนะ ของของยังไม่มาถึง ของยังไม่มาถึงนะครับ แต่องค์นี้มาถึงก่อนนะครับแต่อีกองค์ก็มีคนปิดไปเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันนะครับผมองค์นี้ก็ อะไรองค์นี้มาถึงก่อนก็ทำคลิปให้ชมกันนะครับเพื่อนๆพี่ที่เข้ามารับชมนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมถ้าชอบในเนื้อหาที่ผมเล่นนะครับเป็นเนื้อหามาตรฐานสากลนะครับผม สามารถส่งออกบัตรรับประกันได้นะครับผมนะ ค่ายที่เล่นกันมาตรฐานนะครับผม รับประกันให้นะครับแท้ถึงยุคนะครับผมซื้อกับผมนะ สามารถส่งออกบัตรได้ทุกค่ายนะครับผม ทั้งค่ายที่ไม่มาตรฐานและก็มาตรฐานนะครับผมค่ายที่ไม่มาตรฐานก็ส่งไปยังไงก็ออกได้นะครับแต่ แต่ค่ายที่เขาเล่นกันมาตรฐานจริงๆเนื้อหาต่างๆนี่เขาเล่นกันน่ะ ผมรับประกันให้ว่าออกได้ชัวร์แน่นอนนะครับ ไม่มีผิดนะครับผมไม่มีผิดไม่มีเก๊นะครับถ้าเก๊ผมก็ยินดีรับคืนเต็มนะครับผม คืนเงินให้เต็มนะครับ อืมแต่เนื้อหาอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ อ่ะวันนี้ผมนำมาให้ชมกันนะครับผมถ้าชอบก็ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ